โทรศัพท์
คนไปต้อนรับครับผมไป
ค่ะ
ไปแสดงที่วัดในวัดบางแสน
อ๋อค่ะ
ยัง ฝากขอบคุณ แล้วก็ท่านสนธยาคนเก่ง
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
อันนี้เป็น หลวงพ่อคูณซึ่งท่านได้มอบมาให้กับมือ
หลวงพ่อคูณ และ คุณย่าโม
ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างยาโมนะครับให้ท่าน
สำหรับติด
ได้ติด
ค่ะ
รถ
ขอบคุณนะคะ
ติดรถก็ได้ติดในห้องนอนก็ได้
ค่ะ <laughs>
อืมค่ะ
ขอบคุณมาก
แต่วันนี้ผมจะมาร้องเพลงโคราชต้อนรับ ท่านรัฐมนตรี
ดีค่ะ
ผมพูดภาษาโคราช
ดีค่ะอย่างเงี้ยดีเพราะเราต้องอนุรักษ์ภาษาถิ่น
ครับเพราะว่าเวลาไปออกโทรทัศน์คุยเจรจาพาทีกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้อง
นะคะ
เป็นผู้นำแบบในการพูดภาษาท้องถิ่นพูดภาษากลางก็ได้แต่ก่อนผมก็ พากหนัง
อืม
<laughs> แต่ต้องการอยากจะ สื่อให้คนทั้งประเทศว่าภาษาถิ่นภาษาไทย มันเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์สมควรที่จะต้องช่วยกันพูด ถ้าไม่ช่วยกันเจรจาพาทีเด็กรุ่นหลังก็หายครับ
ก็จะค่อยๆหาย พูดกันไม่ได้
สิ่งที่ดีๆหลายๆอย่าง คนในเมืองไทยทำทอดทิ้งหายไปหลายอย่าง อย่างที่โคราชนี่ ถ้าเพลงโคราชที่ผมดำรงอยู่นี่ ถ้าผมไม่ทุ่มเทหัวจิตหัวใจเนี่ยเพลงโคราชหายตั้งแต่ปี ปีสามศูนย์สามเก้า นี่พยายามกระตุ้นเตือนเอาทำสิ่งต่างๆที่จะให้วัยรุ่นยอมรับ มาก่อนในวัยรุ่นเขาไม่ค่อยยอมรับหรอกเพลงโคราชมันเขาเรียกว่าแสดงแบบมุขปาฐะเป็นการ ตอบโต้ระหว่างชายหญิงไม่มีดนตรี
อืม
ไม่มีเหมือนไม่ไม่เหมือนลำตัดเพลงฉ่อยที่เขามีรำมนานะครับ แต่ตอนนี้ผมก็กระตุ้นจนกระทั่งวัยรุ่น รุ่นหลังเนี่ยหันมาสนใจเรื่องเพลงโคราช เอ่อเมื่อ เมื่อสมัยนั้น เมื่อปีกลายปีก่อนนี่ผมได้รับโลในฐานะ ผู้ทำคุณประโยชน์กระทรวงวัฒนธรรม
อ๋อค่ะ ปีนี้ก็เพิ่งมอบรางวัลไป
ปีนี้ คิดว่าท่านต้องให้ผมด้วย <laughs> เหน็ดเหนื่อยมากครับเนี่ย เอ่อยังเป็นนักร้องต่างๆนี่ ยังเอ่อ ลิเกหรือว่าเป็นดาราหนังเนี่ยเขาเขากระตุ้นเตือนง่ายเพราะว่าคนยอมรับอยู่แล้วแต่ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนี่ คนที่ทำงานตรงนี้เหนื่อยมาก ต้องบาดเจ็บต้องประสบกับภาวะปัญหาการไม่ยอมรับในสังคม เป็นสิ่งที่ว่าจะต้องทุ่มเทสุดจิตสุดใจสุดชีวิตเพราะว่าเพลงโคราชนี่ ยาโมท่านประธานเป็นมรดกตกทอดกันมาสามร้อยกว่าปี ถ้าจะมาหายในคนรุ่นเราก็น่าเสียดาย
แต่แฟนเพลงก็เยอะใช่ไหม
แฟนแฟนเพลงผมแถวชลบุรีก็เยอะเหมือนกัน
อ้าว
แถวชลบุรีพัทยา เออก็ไปแสดงบ่อย
เดี๋ยวคงต้องขอชม
ก็ มันมันไม่สนุกเหมือนกับเราไปชมเออ คอนเสิร์ตอะไรดอกแต่ว่าการฟังเพลงเพลงโคราชหรือฟังหมอลำนี่คือฟัง
ท่านท่านได้ด้นสดยัง ได้ร้องด้นสดหรือยัง
<coughs> ฟังเนื้อหาสาระ
เดี๋ยวจะขอให้ท่านด้นต้อนรับรัฐมนตรีหน่อย
ฟังความเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นค่ะ
เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนั้น
เดี๋ยวท่านรอฟัง
โอ้จะด้นต่างหากใช่ไหม
ๆก็อยากให้ท่าน
ไม่อยากให้ด้นแล้วต้อนรับรัฐมนตรีแล้วนี่ท่านท่านอยู่ใช่ไหม
ดู ดูแลวัฒนธรรมไป
ท่านรัฐมนตรีอยู่ใช่ไหม